มากินข้าวนอกบ้านกันค่ะ จะมากับเพื่อนค่ะ อ่าเพื่อน อืม มีลายส้มตำ หมู ข้าวเหนียว ตลาดสิริพลาซ่านะคะ ตลาดสิริพลาซ่า
ฮะ
ผู้คนมากมายเลย วันนี้วันอาทิตย์ คนเยอะมาก ของเยอะคนเยอะ กับข้าวอร่อย มาเด้อส้มตำแซ่บๆ
เสือตกปลามาได้เลยนี่
ดีเฮีย
อืม
คนเที่ยครับเสือเสือตกปลาเลยเนี่ย
อืม มีเลอะ อันนี้มีเลอะ
ทำลูกไม่ลด
แซ่บต้องมีเยอะมีเลอะ
ดีนะอย่างเดียว แค่พังนะ นี้ แม่งกูขับรถสายผ่านแต่แม่งพัง
มันผิดคิวที่เขาคงจะบ่นหรือมั้ง
ทำไมของกูไม่ได้วะ
อันนี้ได้
ไม่มัน
คันตา
เขาอาจจะยังไม่กลับมาหรอกนะ
แก๊ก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 เป็นเสียงไม่สายพาน
แต่ว่ามันจะ ไม่ได้ที่เขาสั่งหรอกแต่ก็สั่งตำกุ้งสดเหมือนกันนะนะ
ไอ้เหี้ยกูขับรถกูไม่เป็นไรเนาะขับรถเหี้ยเนาะ
อืมครับมาก
<laughs>
หิวหิวหิว รวบยอด
อย่ารักษาอะไรได้รักษาแก้ว
รวบยอดข้าว
เย็น
เย็นกับกลางวัน
ไอ้กัด
อืม อย่าลืม
เคยไปตรวจเช็คสภาพรถสักที
ซูชิ
ใส่ท่อ
ที่อะไร
ซูชิลูกชาย
ใส่ท่อตรวจเช็คสภาพ
ยังไงมันอยู่ไกลจัง
อืม
นั่นเลย
อยู่ไกล
ร้านนั้น
บ้าน
ร้านนั้นถูกอยู่
กูสองปีจักบาทวะ
ไปวัดต่อ ต่อนะไอ้เครื่องที่รอ สี่ร้อยกว่าบาท
กูสองปีจักบาทวะ
สองปีเหมือนกันกูสองปีเหมือนกัน เออ ใส่ใส่ท่อไปตรวจเช็คสภาพผ่าน วัดเสียงท่ออะไรผ่านหมดเลย โอ้ย ได้ ค่าตรวจเช็คสภาพหกสิบบาทแม่งมันจะไอ้นี้มันจะช่วยนี้
เคี้ยวไม่ได้เลยเหรอกุ้งอ่ะ
ช่องฟองดิ
อืม
แม่งเห็นแล้วไปแม่งกำลังนั่งรับอยู่เลยอย่างคนตรวจเช็คสภาพ
เห็นใน เห็นในเฟซมันก็เลย <laughs> อยากกิน <laughs> เพราะเวลาก็ไม่ค่อยกิน
หลับ
เฮ้ย จะเอาไงวะ
สาวพม่าค่ะ สาวพม่าสวยๆ มาตลาดสีพาต้า เยอะเลยค่ะ
ของเอลลี่
กุ้งสด กุ้งสด กุ้งสด
กางเกงทหารบกเสื้อทหาร เออ เดี๋ยวรอยเจเข้ามาก่อนได้เสื้อทหารอากาศอีก
ใจรีบดี เดี๋ยวเจมาขอทหารด้วยกันต่อ
อร่อยอร่อย
<laughs> ตัวอยู่บนฟ้าขาอยู่บนดิน
ข้างบนจะลอยแล้วอันนี้ก็
ลังไว้
ขึ้นไป เออ
ก็อร่อยอยู่นะ
เกลียดกันจะลงน้ำอย่างเดียวแล้วจะมุ่ง
ได้อยู่นะ เมื่อหลังเขาชวนพี่อ้อยมากินแบบนี้เลย
โอ้ ปวดที่หาย
อะไรจะหยุดสี่มื้อนะ
หึ
จะหยุดสองมื้อด้วย
<laughs> นี่ไม่ใช่ตำกุ้งสดแล้วล่ะนวล เนี่ยมันมีหอยดองด้วย ถ้าเราไปถามเขาเนี่ย
ก็กุ้งสดด้วยเขาเขียนว่าซื้อน้องมิลินอะไรน่ะ
อืม อืม
เขียนชื่อเขาไว้ด้วย
มันข้างเราจะมั่ว
เขาสั่งกุ้งสดเหมือนกันเราก็สั่งกุ้งสด เขาเลยให้เราก่อน
เขาลงแล้ว
น่าจะเป้าขาย น่ากินนะ
ไปดูของเขาทำไม
กับตอนใหญ่
สำคัญเนาะ
กินโชว์กินโชว์ ขออนุญาตกินก่อนนะคะ